ข้อความแรกที่ผมได้เนี่ยวันที่10พฤษภาค่ะอีกข้อความนึงผมได้วันที่18ทีนี้หัวมันจะเขียนไว้ว่า K-Bank เลยเหมือนเลยอะ่ะเหมือนเลยและข้อความเนี่ยอ่ะทีมงานก็อินเสิร์ตได้เป็นข้อความว่ามีผู้เข้าสู่ระบบธนาคารของคุณจากอุปกรณ์อื่นหากไม่ได้ดําเนินการด้วยตนเองโปรดติดต่อทันทีแล้วมันให้กดลิงก์นี้ คือ,อที่<ะ>ขึ้นอยู่หน้าจอเนี่ยค่ะเป็นของทางเจ้าหน้าที่นะเอามาให้ดูว่าเหยื่อโดนแบบนี้ปรากฏว่าของพี่ไก่ก็คือเป๊ะข้อความเดียวกันเลยค่ะแล้วตอนแรกที่ผมได้อย่างตอนแรกที่ผมข้อความแรกผมได้วันที่10เนี่ยผมนั่งอยู่คนเดียวผมก็ไม่ได้สังเกตอะไรแต่เมื่อวันที่18เนี่ยตัวอย่างที่บอกเมื่อกี้ผมนั่งอยู่กับแม่อยู่กับป้าได้พร้อมกัน3ามคนก็ยังงงกันอยู่เฮ้ยอะไรแล้วคือผู้สูงอายุบางทีก็จะตกใจเอา้ามีคนเข้าสู่ธานาคารอ่ะเข้าระบบเราแล้วหัวเป็นเคแบงค์อย่างเงี้ยคุณผู้ชมฮ ปรากฏว่าวันนี้ที่ตำรวจมาถแถลงเนี่ยมาพร้อมกับอุปกรณ์ที่เรียกว่าเครื่องจำลองสถานีฐานนี่ครับคือพวกมิจฉาชีพเนี่ยเอาเครื่องนี้ใส่รถตนแล้วตะเวนขับไปขับปุ๊บขับไปส่งสัญญาณไปดังนั้นที่อยู่ในรัศมีของกล่องเนี่ยข้อความคนเท่านั้นจะได้ข้อความพร้อมๆกันหมดมได้ข้อความพร้อมๆกันหมดและเป็นข้อความทำนองเดียวกันนี่เห็นไหมคุณผู้ชมนี่ใส่ลงไปในรถ ง่ายแค่นี้หรอคะเอาใส่รถแล้วก็ขับไปแค่นี้คือง่ายแค่นี้ก็จริงนะตูนแต่วันหนึ่งส่งได้มากกว่าสอง0 0ข้อความคือหมายถึงว่าคนที่จะเป็นมิจฉาชีพแบบพี่ไก่มันทําแค่นี้แค่นี้ใส่รถอะไรก็ได้แล้วก็ขับขับไปแค่นี้หนึ่งคุณผู้ชมฮะส่งได้วันละสอง0,000ื่นกว่าข้อความดังนั้นในสองห0,000ื่นกว่าคนที่ได้รับมันต้องมีสักคนที่กดเข้าไปด้วยความตกใจและส่วนใหญ่ก็เป็นผู้สูงอายุ่ะ 2. คาถามก็คือเฮ้ยแล้วมันใช้ช่องสัญญ,ญาณอะไรอะ่ะ ถูกไหมฮะแค่ขับรถไปปรากฏตํารวจบอกไงรู้ไหมฮะใช้ช่องสัญญาณสําหรับกรณีการเกิดภัยพิบัติมันจะมีช่องสัญญาณพิเศษไง<ม>ตูนที่ทุกคนได้รับเหมือน<ม>เหมือนกัน<ม>เราก็เพิ่งทราบเราไม่เคยได้รับข้อความเตือนภัยพิบัติอะไรเลยแต่ไอช่องสัญญาณนี้กลับถูกเอามาส่งข้อความแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเนี่ยฮะจนถึงวันนี้เนี่ยโดนคนที่โดนหลอกสูญเงินไปแล้วร้อยเจ็ดสิบห้าล้านฮะเอา ฟังเสียงเจ้าหน้าที่นะครับรองผู้บัญชาการสอทครับพลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญพูดถึงเรื่องนี้ฮะอุปกรณ์อันแรกก็คือเรื่องแบตเตอรี่นะครับปรากฏตามหมายเลขหนึ่งนะครับเรื่องที่2ก็คือจะมีแล็ปท็อปซึ่งมีโปรแกรมอยู่นะครับอันที่3มก็คือในเรื่องของเสาสัญญาณก็คือแอตเทน่านะครับอันที่4นะครับทางทางทางผมนะจะเรียกว่าสติงเ์นะครับส่วนรายละเอียดมื่ประกอบเป็น4ส่วนนี้แล้วนะครับ ก็จะอุปกรณ์เหล่านี้จะทําตัวสร้างเป็นเสาสัญญาณขนาดเล็กนะครับเสมือนเป็นเสาสัญญาณมือถือนะครับหลอกโทรศัพท์มือถือรอบๆบ,บริเวณนั้นให้มารับข้อมูลส่งผ่านมันนะครับเพื่อจะได้ดักส่งข้อมูล SMS. s m s คุณผู้ชมอทีนี้ยกตัวอย่างผู้เสียหายด้วยความเคารพนะครับก็จะได้เป็นวิทยาทานละกันหนึ่งในผู้เสียหายบอกว่าคือพอได้รับข้อความปุ๊บตกใจมากก็กดลิงก์เข้าไปเลย พอกดลิงก์เข้าไปเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมมันเป็นการแอดไลน์แต่ทีนี้พอแอดไลน์เข้าไปอ่ะตูนทุกไลน์จะขึ้นข้อความว่าเป็นเคนน้นเคนี oon, ้เคนั้นให้รู้ว่าเหมือนกับเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารค่ะคุยต่อไปคุยต่อมาปุ๊บลิงก์สุดท้ายคือกดลิงก์แรกแอดไลน์คุยแป๊บหนึง่งมันให้กดอีกลิงก์หนึ่งเป็นการดาวน์โหลดแอปชื่อ K Security ชื่อก็น่าเชื่อถือปรากฏพอโหลดปับ๊บหายไปเลยสามแสนกว่าบาทกลัวเราก็เลยกด เพิ่มเพื่อนแล้วก็คุยกับเขาไปต่างๆนานาเขาก็ให้เรากดแอปแอปหนึ่งที่เหมือนเขามาลงมาลงแอปเรียกว่า k k เ c ซีเคีรพอเรากดเข้าไปอะค่ะมันคือการทําการรีโมทโทรศัพท์เรามันก็จะขึ้นหน้าขึ้นมาเหมือนเหม,มือนเหมือนเลากับอา้าวเบื้องต้นตำรวจเนี่ยจับนายสุขสารอายุ40ปีพร้อมกับพวกรวม6คนเครื่องเนี่ยมี4ตัวรถ4คันนะตูนค่ะแสดงว่าวันหนึ่งก็แตกมือก่าข้อความ จับไปได้ละหนึ่งกลุ่มครับ